ข้อนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่าวิธีการคิดกับโจทย์ข้อนี้นะครับคือโจทย์ข้อนี้เอาตรงๆนะครับถ้าเจอข้อสอบเนี่ย มันเป็นข้อสอบสมัยเราเรียนตอนที่อยู่ม.ต้นที่ติดม.1 เลยอ่ะ เอาง่ายๆทศนิยมซ้ำเนี่ยครับเราเจอตั้งแต่ม.1 ม.2 แต่พอไม่ได้ใช้มันก็ลืมกันไปนะครับเอาง่ายๆโจทย์ข้อนี้เนี่ยมาถึงเนี่ยถ้าเริ่มต้นกับโจทย์ข้อนี้เนี่ย มันต้องทบทวนวิธีการแปลงทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนก่อน ถ้างั้นคือทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนอ่ะเราจำได้ไหมอ่ะว่ามันแปลงยังไงอ่ะ เอาง่ายๆนะครับตอนแรกนะครับตัวนี้เลย คือสมัยก่อนตอนที่เราเรียนเนี่ยคุณครูคงให้แยกแยะหลายบรรทัดนะครับทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่จริงๆแล้วหลักการของมันอ่ะเราสามารถตอบได้แบบการมองตัวเลขแล้วตอบได้เลยนะครับอ่ะอย่างยกตัวอย่างนะครับตัวนี้นะครับสิ่งที่พี่กำลังจะเริ่มทำคือถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เลขหนึ่งเนี่ยพี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย อะไรที่เป็นจำนวนเต็มอะครับที่มันไม่ใช่ทศนิยมอะเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วครับโอเคไหมและข้างบนเนี่ย จริงๆมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ครับตัวของมันเนี่ยมันก็คือทศนิยมทั้งหมดนะครับอันนี้พี่รัดเลยนะทศนิยมทั้งหมดก็คือ24ลบด้วยตัวเลขที่มันไม่ซ้ำแต่โจทย์ข้อนี้ทศนิยมซ้ำมัน2ตำแหน่งถ้างั้นถ้ามัน2ตำแหน่งเนี่ยจะไม่มีตัวค่าที่มันไม่ซ้ำเลยถ้างั้นถ้าไม่มีตัวที่มันไม่ซ้ำเลยคำตอบคือเลข0ครับ แต่พี่ยกตัวอย่างเพิ่มสมมุตินะโจทย์ข้อนี้เป็น 1.24 แล้วซ้ำที่เลข4ตัวเดียวอย่างนี้ตัวเลขที่ลบ ตรงนี้จะเป็นเลข2นี่ไงครับเลข2มันคือค่าที่ไม่ซ้ำ เข้าใจนะแต่โจทย์ข้อนี้มันไม่มีครับเพราะมันซ้ำ2ตำแหน่งถ้างั้นข้อนี้ตัวเลขตรงนี้มันคือเลข0คือมันคือค่าจริงๆที่ไม่มีตัวที่ไม่ซ้ำเลยนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยจะตาม ตัวซ้ำและไม่ซ้ำแต่มันจะมีแค่เลข9กับเลข0แค่นั้นเองถ้างั้นหลักการง่ายๆครับ ทศนิยมซ้ำกี่ตำแหน่งมี9ตามนั้น แล้วตามด้วยทศนิยมที่ไม่ซ้ำมี0ตามนั้นถ้างั้นเอาง่ายๆข้อนี้มี2ตัว2ตำแหน่งที่ซ้ำทั้งคู่ถ้างั้นข้อนี้ใส่99แต่สมมุติข้อนี้เปลี่ยนโจทย์เป็นอย่างนี้ครับ เป็นจุด24แล้ว4ซ้ำถ้างั้นจะเห็นว่าตัวซ้ำมีแค่ตัวเดียว คือตัวนี้ ตัว4ถ้างั้นเลข9โผล่มาตัวหนึ่งส่วนเลข2เป็นตำแหน่งที่ไม่ซ้ำนะครับ1ตำแหน่งใส่0ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหมแค่นี้เลยแต่โจทย์ข้อนี้ขอกลับไปเป็นเลขปกติของมันนะครับถ้างั้นถ้ากลับไปเลขปกติอ่ะข้อนี้ต้องกลายเป็น99เพราะมันซ้ำ2ตำแหน่ง โอเคไหมมันซ้ำ2ตำแหน่งโอเคนะครับถ้างั้นข้อนี้สิ่งที่พี่ได้ตรงนี้เนี่ยมันก็สบายสบายเลยตัวเลขที่พี่ได้มันก็จะกลายเป็น1ส่วน24หาร99แล้วก็คูณข้อนี้ด้วยใคร11ส่วน 11พอเสร็จตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บบวกใครครับ 0.67 มาอีกแล้วถ้างั้นข้อนี้ไม่มีตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็ม มีแต่ตัวทศนิยมถ้างั้นคิดตามทศนิยมเลยอันดับแรก67มาก่อนนะครับแล้วก็ลบด้วยตัวเลขที่ไม่ซ้ำตัวเลขที่ไม่ซ้ำคือเลข6เสร็จปุ๊บเลข9โผล่มา1ตำแหน่งใส่เลข9ตัวที่ไม่ซ้ำมี1ตำแหน่งเลข6ใช่ไหม1ตำแหน่งเลข0ถ้างั้นข้อนี้ก็เหลือคิดเลขธรรมดาเลยครับไม่มีอะไรเลยครับเหลือคิดเลขธรรมดาธรรมดาเลยอ่ะถ้างั้นข้อนี้มาลองคิดเลขหน่อย ตัวแรกตัวเลขนะครับที่พี่ขอตัดเลขก่อนคือตรงนี้ครับ เนี่ยครับ24กับ99อ่ะพี่ตัดเลขได้ ถ้างั้นพี่เอาแม่อะไรตัดได้ แม่3ครับถ้างั้นถ้าแม่3ตัดได้นะครับข้อนี้จะกลายเป็น3ข้างบนแม่3ตัดอ๋อโทษทีข้างบนได้เลข8เอาแม่3ตัดได้8 8 3 24ข้างล่างแม่3ตัดได้3 3โอเคไหมนะและสิ่งที่พี่ได้นะครับมันก็จะกลายเป็น33คูณ1ได้33บวก8ได้41พอดีเป๊ะ ถ้างั้นกลายเป็น41 41นะครับขอโทษที41หารด้วย33แล้วจับคูณด้วย11หารด้วย41แล้วผลลัพธ์ที่ได้จับไปบวกกับข้างบนจะเหลือ61ส่วน90ถ้างั้นข้อนี้สบายเลยครับตัดเลขอีกทีนึงตัดโชะโชะตัดอีกทีตัดอีกทีเหลือ3ถ้างั้นข้อนี้ผลนะครับมันก็จะออกมาเป็นเลขนี้ครับ61เนี่ยหารด้วยใครครับ61เนี่ยหาร90แต่จับบวกด้วย1ส่วน3และพี่ต้องการทำให้ข้างหน้าเนี่ยกลายเป็น90มันก็จะกลายเป็นคูณ30ถ้างั้นคูณ30อ่ะข้างล่างกลายเป็น90ใช่ไหมครับข้างบนก็จะกลายเป็น30แล้วบวกด้วย 61ส่วน90ถ้างั้นข้อนี้รวมเลขจบเลยคำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็น91ส่วน90ข้อนี้จริงๆจบแล้ว แต่ถ้าใครจะไปคิดเลขเพิ่มก็ได้ใครจะไปคิดเลขเพิ่มก็ได้นะครับ90หาร91เนี่ยคำตอบได้1แหละ แล้วมันก็จะคิดเลขออกมาเป็นอย่างนี้ครับ0 1 1 1 1 1เนี่ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอานะถ้างั้นข้อนี้นะครับคำตอบอาจจะมีเลขเป็นอย่างนี้ก็ได้ 1.01 แล้ว1ซ้ำโอเคไหมถ้างั้นคำตอบก็จะไปจบที่เลขนี้ โอเคนะครับถ้างั้นข้อนี้สังเกตนะครับถ้าใครไม่รู้วิธีการคิดทศนิยมซ้ำให้กลายเป็นเศษส่วน นะมันจะมีปัญหาทันทีคือสิ่งที่เกิดคือ หนูจัดการไม่ได้อะเพราะมันไปคูณกับเศษส่วนแล้วหนูจะคูณกันยังไงอะแล้วไม่แค่นั้นมันไปบวกทศนิยมซ้ำอีกรอบนึงแล้วจะคิดยังไงอะพอทศนิยมซ้ำมาไปคูณกับเศษส่วนมันคูณกันไม่ได้มันตัดกันไม่ได้เพราะเราไม่รู้เลขอะไรตัดกัน แต่ถ้าพอทำวิธีนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นเศษส่วนแล้วมันจะตัดเลขได้แล้วมันจะบวกลบเลขได้พอคิดเลขได้ปุ๊บเรียบร้อยไม่มีปัญหาครับเราก็แปลงเศษส่วนกลับไปทศนิยมถ้ามันเจอทศนิยมซ้ำอีกรอบก็กลับเป็นทศนิยมซ้ำ หรือถ้าโจทย์เขาต้องการคำตอบเป็นเศษส่วนก็ตอบเศษส่วน แต่ถ้าเราแปลงเศษส่วนไม่เป็นข้อนี้คิดไม่ได้เลยครับ และวิธีนี้ส่วนใหญ่เรียนแล้วแต่ลืม นะเรียนแล้วแต่ลืมนะครับ โอเคนะครับถ้างั้นข้อนี้ก็ฝากไว้ให้ดูนะครับอันนี้เป็นวิธีเดิมๆเลยที่เคยเรียนกันแล้ว แต่บางครั้งที่โรงเรียนเนี่ยเวลาคุณครูสอนเนี่ยคุณครูอาจจะสอนเป็นวิธีแบบโหเยอะแยะอาจกว่าจะได้คำตอบนะ24ส่วน99ที่เป็น1 24ส่วน20ส่วน99เนี่ย <coughs> ต้องคิดกันหลายบรรทัดเลยนะครับแต่วิธีของพี่อย่างที่บอกคือเราสนใจตำแหน่งกับตัวเลขได้คำตอบแน่นอนนะครับ